บายดีพี่น,น้องมาตักบอลให้ผมก่อนเลยพี่น้องพี่ได้อยู่โม,หหม่หนึ่งครับโม่ลายน้องวะ I'm a น่อยหลยก็ไปโฮมสุกอันหน,ลลหน้าผล้ลยหน้าผลหน้านี่บริยกากไลยเดิน

อย่างเลาหของผ้หมากเลยพี่น้องด้วยโอเนแล้วพี่น้องเลยบอลบวายล้วน nằm dính hả cô? Dinh như thế này nó bỏ rồi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì ไบ่ได้ฮอหมอหนึง I'm here.

อยู่ผ hmm. mm ู hmm. yeah. Yeah. ้เดียวเนาะลุงพงเนาะสบายเน้อเงียบดีเด้อพี่น้องเด้อสบายอ่เดูข้อจนก็ค่อมีแต่เขามาสอเฮาเห็นกันเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เด้อพี่น้องเด้อแมวก็แฝงมายอยู่เพื่อนเงอไลโต้เด้แมวนี่แมวไรเออ แกกไปไซน์แล้วเดี๋ยวนี้เห็นอยู่สองสเห็นอยู่โตสองโตเดี๋ยวนี้ก็ไปเกาสีหาโต<ส>ตะเกาท่านผูแมนสีนี่สีน้ำตาลเจแจ่วเขียดไอพี่น้องเด้อลุงผมสบายพนอกพศตัดทานขายขอทานขายบรรยากาศเงียบดีพี่น้องเลย พุดกระปูครับขียอัดเนาะเราถ่านเในพี่น้องเด้อ น่าน่เอ้อยู่กแ่อก็มีวากอมากินแม่เขาเนอะได้แล้วเอาพักก่อนด,ดื่มน้ำสะอาดได้ด้นี่เออโอ้สะอาดนะ นึ่น้ำห <ures> yeah. ัวเสือบุได้ในน้องนี่ธบรมาเแมนแนแมแพ้อมาหาน้ำหัวเสือนเขาช่องเขาเสน้อยไปเลยวะดีเลยดีเลยกินน้ำสะอาดดูพี่น้องสองแพ็คปูชนิกินไหมับกินแล้วมีแห้งในน้ำหัวเสือนเมีแ้งังใครกูกินน้ำดิบน้ำยังเอออออขอบใจขอบใจ อืมบ,บัวเสือเด้อพี่น้องเดอ้อ<ว>ตุ๊กหนึ่งกับประมาณสองสามพันสี่พันบ่ลุงคงสี่พันถูกแล้วพี่น้องเ้วไปขึ้นไปก่อนสิเอาเงินให้เพิ่นบางเถอะครับเป็นซื้อยาสูบเด้ลอลุงคงเดอ้อหน้บัวเสือเอาพูดเด้อพี่น้องเด,อดง้อแยกเดือยแยกสอง มีแหงซื่นใจมีแหง์นี่ว่ากินน้ำดิบเขากินน้ำเจ้าบ่ได้กินแล้วหมักเป็นเหนียวยัดเนื้อยัดเนีแฉะๆฉ่ำต้มแล้วก็ต้องกดกล้องต้มแต่ก็าวกินคือการนำแต่กาวแบบนี้นะปลาปอปลาปลาขึ้นแนวนี้เราใส่เคื่อมืก่อนข้างหน้าก็คลุกหญ้ากันแต่ก่อนก็ที่นองเลยแต่สมัยนี้น่อย

ว่าแต่หาบอลพี่น้องอได้ประามาณหมอหนึ่งหมูเฮ็ดจะหม,มูกือหม่หมูเลี้ยงหมูหมูัโตหมูสองโตหมูลมลเลี้ยงหมูสองโตลเลี้ยงลูกมา้า ปู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่งฉันังยิกลูกม่ได้คายลูกไว้ลูกต้องชี้พันอืมบุหันนั่นดอกลูกมันโตแล้วปะ้็ทำคายเลยเออตัวใหญ่ประมาณห้าปิ่นนี่นะเออน้าคะวันนี้นะเพราะวันน่าใช่ไปนี่นะอืม ขาามูกับมีดเลยเฮ้ยทึงมีมีพามไก่ตีบ่อยู่ทึงนี่เจ้าเคยเข้าไปบ่เข้าไปเท่านึงเข้าไปเห็นยังนะเลี้ยงงูเลี้ยงยังกับเขาเลี้ยงงูอะไเขาเทอานั้นเขามีเงินสิพาจะไปเบิ่งเด้อจะพาไปเบิ่งเด้อไก่ตีหลายบอเขาขายมั้ยบอไม่ได้อยู่พี่น้องเย

Chắc, Chắc liên phải tì oh. cho có ừ. dù đi mi hang bộ lung phồng à. tham này rồi ừ, dù đi mi hang rồi ờ bên mười bên nhang bộ đệ là tí bộ đệ là nó nó bên nó เป็นพืชหอบเหรอพืชหอบเออซุปยายลายแล้วลดโค้แห้งโค้งแห้งลดเมื่อยเขาเมื่อยเขาบ่เออจะก็ลดลดยาสอกจะสูบแล้วจ้ะว่ะเออเมื่อยาก,กินเลยเส้อลอะไ่ได้เข้ายากันช่อยาละเออแม่้อัดเป็นอยู่เลยเออไปนึกอ,อืมไปซีพาเด็กนึก งาดแมวนะเยงจะแมวเอเออแม่แล้วมันเป็นหอบหืดด้เออคือแมวเองแมวดูแลวแมวโอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยกับผักซาสุกาแฟเออเราสมือเจ้าก็บออยกินไปไนที่สุกแต่ย่าน้อเราบมป่านอะไรอืมแม่กินไรกั่ไย เหล่าซูมือมันบบดีดอกมันบดอันนั้นมัน,มน,มนคือเหล่าแต่ก่อนอมันเหล่าแต่ก่อนมันเป็นเหล่าต้มธรรมชาติต้มน้ำเข่าแต่ซูมือเขาผสมปแป้งอย่างละแป้งละเอียดแป้งอย่าง,ง,ง,งละวะพวกกินติดหลายๆนี่ส่วนลายอยากไปเบ็ดหรือได้แต่บานอทองกลลินเหล่าเขาผสมยาเบื่อดอกเบือหนูนขเขาเอาไป รสชาติผมเป็นตะกินเหลาสมือนบอกคือเหลาต้มธรรมชาติแต่ก่อนเนาะคนแต่ก่อนนี่อายุยืนได้ผีน้องเลยแต่ก่ามันยังบ่มีสารเคมีเข้ามาหลายปันไดเนาะแต่เดี๋ยวนี้พัดเขาแบบว่านั่นเดินพี่น้องเหล่ายาปลาแป้งเดี๋ยวนี้แต่สารเคมีเข้ามาคนกินเหล่าหลายๆอยากไปเบิดเลยสมุน พูกับย่างทางล้มตัวตายเลยอืมแมนหัววันนี้ยังหัวเอาแล้วย้อนเป lâu เลยล่ะแหละแล้วก็ลดลดลดถอนมาพูดกับุดจำไปจะกระสุบยากับบ้านนันดอกยาสูบบ้านนันปันได้ก็จะเล่าพูดละอาหารมากินแนวถิ่นบำรุงเจ้าของเป็นเอ็มหล่อเอ็มลอยบ่อยจัง เป็นนมเป็นอย่างไปน้อพี่น้องเนาะเขาแล้วด้อพี่น้องบัดเดงนอ้าวอ้าวอ้าวลุงคงษเสียบเสียบสบลวกพักกับหน่าเนาะเบิ่งดูอาหารน่ะโอ้ยเป็นตาแสบแท้หนิ บนกระปูใสก่กระเพียดด้วพี่น้องเด้ออาหารอของผมครับก่อนพี่น้องเลย <ฮะ S 1> มาดนล<ฮ>ะครับก่อนลุงพงษ์เลยข <ฮะ S 1> อบใจหลายๆด้วยให้น,ำน้ำเลยเออเออเป็นเอาหน้ำให้ทุกหนึอาโอเคพี่น้องไปก่อนครับก่อน